ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับไตเติ้ลอีกครั้งกับ Achipitta Story นะคะ วันนี้เราจะมีสาระกันกับการป้อนในวิธีที่เราใช้ feeding tube หรือสายป้อนที่ทุกคนเป็นกังวลกันมากเลยว่าการใช้แบบนี้มันมีประโยชน์ไหม หรือการใช้แบบนี้มันจะมีผลกับนกที่จะเชื่องหรือไม่เชื่อง หรือจะปล่อยบินอิสระได้ไหม วันนี้เราจะมามีคำตอบให้ทุกๆคน แล้วก็เราจะมีวิธีการใช้อย่างละเอียดยิบ รวมไปถึงการป้อนสาธิตให้ดูนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการใช้สายป้อนกันก่อนอื่นเลย การใช้สายป้อนเนี่ยหนึ่งที่สำคัญเลยคือมันป้องกันการสำลักได้ คือบางคนอ่ะไปดูคลิป YouTube ของเมืองนอกใช่ป่ะของต่างประเทศ ฝรั่งเขาจะไม่ชอบใช้ feeding tube ตัวนี้ เขาจะประคองหัวลูกนก แล้วเขาก็จะปล่อยมันโชกโดยที่ฉีดเบาๆลงไปเรื่อยๆ อันนี้มีมากมายเลยในต่างประเทศเขาไม่นิยมใช้ เขาอาจจะหา feeding tube แบบบ้านเราไม่ได้ที่มันเป็นสายนิ่มอะค่ะ คือของต่างประเทศมันจะเป็นสายสแตนเลสแข็งเลย แบบนั้นอาจจะดูน่ากลัวเกินไปสำหรับคนไม่เคยป้อนเนาะ อย่างเติ้ลเองก็ไม่ได้ใช้แบบนั้น บ้านเรามันจะมี feeding tube แบบนิ่ม เดี๋ยวตอนหลังก็จะมาสรุปเรื่องการเลือกขนาดสาย feeding tube ที่เหมาะกับนกแต่ละขนาดตัว แล้วก็ไซลิงที่เราใช้ร่วมกับสายตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปคือมันป้องกันการสำลักได้ คือเราไม่ต้องมานั่งเสี่ยงว่าเราฉีดผิดจังหวะ เราฉีดเร็วเกินไป หรือนกมันหายใจพอดีแล้วเราก็ฉีดพลาดพลุดลงไปทีเนี้ย มันไม่ได้เป็นอะไรทันทีหรอก แต่การสำลักแบบสะสมไปเรื่อยๆ มันจะทำให้นกมีปัญหาในเรื่องปอด
Okay.
แน่นอนว่าปอดอักเสบ มันเหมือนคนสำลักอาหาร สำลักนมบ่อยๆอะค่ะ แบบนั้นอะแบบนั้นมันจะมาออกอาการทีหลัง พอออกอาการทีหลังทีนี้มันก็จะนกจะค่อยๆทรุดลงเรื่อยๆ อาจจะเริ่มอาหารไม่ย่อย เริ่มผอมลง เริ่มหายใจหอบ ก้นกระดก แบบนั้นก็คือหายใจได้ไม่ดีแล้ว แล้วก็ข้อที่สองประโยชน์ของการใช้สายป้อนนะคะ ก็คือการควบคุมอุณหภูมิของอาหาร คือบางคนเลี้ยงนกหลายตัวใช่ไหมคะ หรือแบบลูกมาคออย่างเงี้ย ลูกมาคอมันกินทีละแบบหกสิบ แปดสิบ ร้อยซีซี ค้างไว้นานๆ หรือแบบมานั่งใช้ช้อนป้อนอ่ะ ตอนแรกมันก็อุ่นดีอยู่หรอก พอผ่านไปสักพักใช่ไหม อาหารก้นถ้วยมันเย็นชืด พอเย็นชืดทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหา อาจจะไม่ได้มีปัญหาในทันที แต่ก็ถ้าเราควบคุมอุณหภูมิได้ดี มันย่อมเป็นผลดีกว่า
Okay.
ข้อที่สามต่อไปนะคะ ประโยชน์ในการใช้สายป้อนก็คือ ในกรณีที่เรามีนกป่วย ไม่ว่าจะเป็นนกเล็กนกโต หรือ นกที่ยังสามารถใช้ feeding tube ได้อยู่เนี่ย อันเนี้ยคือนกบางตัวมันฉลาด พอมันได้รสชาติยาที่มันขมอะค่ะ ไม่ยอมกิน ประโยชน์ของการใช้สายป้อนนั่นก็คือการควบคุมปริมาณอาหารนั่นเอง คือนกที่เราป้อนเนี่ยเราควรจะรู้ว่าวันวันหนึ่งเขากินอาหารเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหน
Okay.
เขาย่อยได้ดีขึ้นหรือแย่ลงหรือกินได้น้อยลงแล้วผอมลงไหมเนี่ย อันเนี้ยเราต้องคอยจดบันทึกปริมาณที่นกกินเข้าไปในแต่ละวันนะคะ ประกอบกับชั่วโมงการย่อย แล้วก็สุดท้ายประโยชน์อีกข้อหนึ่งของสายป้อนนะ นั่นก็คือความสะอาดของช่องปากลูกนกที่เราควรจะรักษาความสะอาด อย่างลูกนกที่มีกระบอกปากใหญ่ทั้งหลายอะค่ะ กับปากล่างนกมันจะเป็นถ้วยเป็นแอ่งอย่างนี้ ถ้าเราป้อนเปล่าๆโดยที่ไม่ได้ใช้สายอะคืออาหารมันก็มีโอกาสลงไปอยู่ในแอ่งนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นปัญหาในช่องปากตามมานะคะ ทั้งเรื่องเชื้อราหรือเรื่องอะไรก็ตาม อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของสายป้อนอีกอย่างนึงที่อยากให้ทุกคนใช้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูสายป้อนกับไซริงขนาดที่ต้นใช้อยู่นะ
Okay.
คือใครถนัดแบบไหนก็แนะนำให้เลือกที่ตามตัวเองถนัด แต่ว่าหลักๆเราจะใช้อยู่ สาม ขนาดด้วยกัน เดี๋ยวเริ่มจากขนาดใหญ่เลยสำหรับลูกลูกป้อนมาคอนะคะ เป็นหัวของต้นใช้หัวสีเขียว แต่ว่าในตลาดที่มีขายกันก็คือจะมีสีขาวสีส้มแต่เป็นเส้นใหญ่ อันนี้คือ สิบสี่คูณสิบแปด นะคะ อันนี้จะเป็นสายเล็กลงมาหน่อย จะเป็น สิบสองคูณสิบสี่ อันนี้ต้นใช้กับนกขนาดกลาง เส้นนี้ก็คือเล็กสุดเลยนะคะ เล็กแบบ เอ่อ เล็กแบบสามารถป้อนลูกมาคอได้ตั้งแต่วีคแรกเลยค่ะ เจ็ดถึงสิบ วันต้นเริ่มใช้สายป้อนแล้ว เพื่อป้องกันการสำลักนะคะ ทุกคนหนึ่ง อาหารที่ร้อนจัดเกินไป อันนี้คือน่ากลัวมากๆ
Okay.
เพราะว่านกเขาไม่ได้รู้อุณหภูมิอาหารก่อนที่เราจะป้อน ฉะนั้นก่อนป้อนอาหารทุกครั้งนะคะ เช็คอุณหภูมิอาหารให้แน่ใจก่อนว่าอาหารนั้นอุ่นลงแล้ว ยังไงก็ได้วัดไปเลย ขออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาไม่เกินนี้ แต่คนที่ชงอาหารไว้เยอะๆ ระวังนะคะ บางทีเราวัดแค่ผิวอาหารการวัดผิวอาหารเนี่ยอยากให้รีเช็คให้แน่ใจว่าก้นถ้วยมันไม่ได้ร้อนอยู่ด้วย ขอให้ทุกคนเช็คก่อน ไม่งั้นจะเกิดปัญหาเรื่องกระเพาะทะลุแน่นอน เหมือนคนกินน้ำร้อนลวกเข้าไปแบบนั้นเลยค่ะ คือให้ระวังดีๆ ข้อที่สอง นั่นก็คือการใส่ท่อป้อนผิดช่อง อันนี้นะคะ อันตรายถึงชีวิตค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ เมื่อเราใส่สายป้อนลงไปแล้ว ก่อนจะฉีดอาหารทุกครั้ง make sure ก่อนว่าท่อป้อนนั้นมันอยู่ในครอบหรืออยู่ในกระเพาะพักของลูกนกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะค่อยๆฉีดอาหารลงไป เพราะถ้าเกิดเราฉีดลงไปตอนที่เราใส่ผิดหลอดลมอะค่ะ ไม่ต่างอะไรจากคนจมน้ำตายเลย คือภายในหนึ่งนาทีนกสามารถตายคามือเราได้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือการรักษาความสะอาดของสายป้อน เราเนี่ยใช้สายป้อนให้เขาทุกมื้อ และจริงๆ feeding tube เนี่ยมันเป็นการที่ต้องใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเหมือนไซลิงทางการแพทย์เลย แต่ว่าทีนี้เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อยขนาดต้องเปลี่ยนทุกมื้อ ก็คือเราควรรักษาความสะอาด ทั้งก่อนการใช้งานและหลังการใช้งานนะคะ เราลวกน้ำร้อนก่อนใช้ทุกครั้ง แต่พอหลังการใช้งานเราใช้เสร็จเนี่ยก็ควรผึ่งให้แห้ง ส่วนของต้นเองเนี่ยจะใช้ตู้ ยู วี ซึ่งอันนี้ก็คือมีประโยชน์มาก คือถ้าใครมีก็ดีเลย คือหลังการใช้งานเราก็เอาเข้าไปใส่ตู้ซะ แล้วก็เปิดโหมดฆ่าเชื้อ เปิดโหมด dry ให้เขาแห้งเลย แล้วก็เก็บไว้ในโหมดจัดเก็บไว้ในตู้นะคะ จนกว่าจะเอามาใช้ครั้งต่อไป ส่วนข้อที่สี่ การใช้สายป้อนเนี่ยควรแยกใช้ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง เส้นเท่านั้น ห้ามใช้ปะปนเด็ดขาดเลย อันนี้ขีดเส้นชัดๆเลยนะคะ เด็ดขาด ห้ามใช้ เพราะว่าถ้าเกิดมีนกตัวหนึ่งป่วยแน่นอน อีกตัวมันป่วยตามแน่นอนค่ะ เพราะว่าสารคัดหลั่งในตั้งแต่ช่องปากหลอดอาหารกระเพาะอาหารลงไปเนี่ย ก็คือมันติดต่อกันได้ทางน้ำลายนะคะ คือใช้เส้นหนึ่งแล้วก็จับพักไว้อีกที่หนึ่งเลย แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งมาใช้กับนกอีกตัวหนึ่งนะคะ ข้อที่ห้านะคะ มันก็เชื่อมโยงกับข้อดีอันเมื่อกี้ คือการใส่สายป้อนเนี่ย เราควรจะใส่ผ่านหลอดอาหารลงไปถึงกระเพาะพักเลย คือถ้าเราใส่ตื้นเกินไปเนี่ย มันจะทำให้อาหารล้นขึ้นมาบนคอ พอล้นขึ้นมาบนคอทีนี้ช่องปากก็จะมีอาหารสะสม หรืออาจเกิดการสำลักขึ้นได้ แล้วก็การใส่สายตื้นเกินไป เวลาเราฉีดอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้ล้นขึ้นมา อันนั้นก็เป็นสาเหตุของการป้อนสำลักได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็การการฉีดอาหารจากไซลิง ถ้าใครแบบยังยังไม่เคยฉีดใช่ไหม เราลองเอาไซลิงเปล่าดูดอาหาร แล้วก็พอต่อท่อเสร็จเราลองฉีดก่อน ฉีดน้ำหนักมือให้ให้มันไม่แรงเกินไปอะค่ะ ลองคิดถึงทุกคนฉีดแบบพรืดลงไปเลย กระเพาะนกมันเป็นถ้วย มันเหมือนเราฉีดน้ำลงไปในแก้ว น้ำมันวนตีกลับขึ้นมา อันนั้นมันก็ล้นได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่เจอบ่อยมาก เจอบ่อยที่สุด แล้วก็เตือนลูกค้าเตือนทุกคนทุกครั้ง กับการที่สายป้อนหลุดลงกระเพาะลูกนก แต่เนี่ยสมัยก่อนอะเขาใช้ไส้ไก่จักรยานกัน ไส้ไก่จักรยานเนี่ยมันเส้นเล็ก เส้นเล็กแล้วก็นิ่ม คือพอมันหลุดเข้าไปอะกว่าจะดันขึ้นมาได้มันยาก ทีนี้ตอนนี้มันมี feeding tube ซึ่งมันมีหัว หัวล็อกกับท่อ syringe เลย พอล็อกเข้าไป แต่ทีนี้ลูกลูกมาคอว์บางตัวมัน choke แรง มัน choke แรงมากๆ จนสายป้อนสามารถหลุดได้ อันนี้ก็คือเตือนอีกข้อหนึ่งว่าระวังสายป้อนหลุดลงคอลูกนกนะคะ จับสายป้อนให้มั่นๆ ให้ให้แน่ใจว่าแรงเราสู้แรงเขาได้แล้ว แล้วก็ค่อยฉีดอาหาร ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตวิธีการใช้สายป้อน การเลือกสายป้อน แล้วก็เดี๋ยวป้อนลูกนกให้ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารกำลังจะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ แล้วก็ก่อนป้อนอย่าลืมวัดอุณหภูมิ ทุกครั้ง นี่ เห็นตัวเลขไหม สามสิบแปดจุดสี่ พร้อมป้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปป้อนกันเลย ถ้าลูกนกเขาโชกแล้วแบบนี้ เราจับสายป้อน ใส่เข้าไปในปากเขา ปล่อย ปล่อยสายไปตามแรงโชกเลยนะ แล้วก็ขั้นตอนการ make sure ว่าสายป้อนอยู่ในกระเพาะแล้ว เราใช้นิ้วนิ้วโป้งด้านซ้ายนี่คลำ เราจะเจอสายในกระเพาะ แบบนี้เราก็ฉีดไปเลย ฉีดแบบนี้นะคะ ค่อยๆฉีด ฉีดไปเลย ไม่ต้องรีบร้อน นี่เสร็จแล้ว แค่นี้เองง่ายๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นสายป้อนขนาดเล็กนะคะ ป้อนนกตัวเล็กนะ แค่นี้ เหมือนกันบีบข้างมุมปากให้น้องโชกสายลงไป แค่นี้ แล้วก็ฉีดเลย เสร็จแล้ว ส่วนคำถามที่ทุกคนกลัวกันมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบอยากฝึกนกปล่อยบินอิสระ คือตรงนี้รับประกันคือการใช้สายป้อนเนี่ยไม่ได้มีผลกับความเชื่องของนกเลย คือตัวต้นเองก็ปล่อยนกบินอิสระมาเยอะนะคะ ใช้สายป้อนมาทุกตัวโดยเฉพาะพวกลูกมาคอ แล้วก็แบบตัวนี้นักเกตเจ้านักเกตของทุกคนก็คือแบบเชื่องนะน้องเชื่องมาก นี่ก็ใช้สายป้อนมาตั้งแต่เด็กจนโตแบบ เฮ้ยนะเกตเชื่องมาก คือแบบใครมาบ้านก็จับได้ กลัวกล้องเหรอ ไม่กลัวหรอก ลองไปหัดใช้กันดูนะคะ แล้วก็ขาดเพิ่มเติมอะไรตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ถามกันได้ข้างล่าง เดี๋ยวต้นมาไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ Achipitta Story ขอลาทุกคนไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาพบกับวิดีโอทั้งที่มีสาระและไม่มีสาระกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ